ถ้าตามที่เราพูดเนี่ยได้ 12.5 คือ 5 คิวขอ ประมาณเนี้ยเราก็ happy ละน้ำไปได้พี่น้องดูฮะพอหยุดสูบชั่วโมงเดียวไปนู่นแล้วไปเลยนะครับแต่คราวนี้ อย่างที่พูดเนี่ยพอถ้าทางนี้เขายอมพรุ่งนี้6 โมงเย็นผมสรุปไปแล้วนะว่าเขา6 โมงเย็น7-8จะหยุด 9 10 ถึง 12เนี่ยจะสูบ